สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนำโชค TV วันนี้เราจะมาวิเคราะห์พลังตัวเลขจากสำนักเลขแสนเฮงสำหรับงวด หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด ตัวเลขที่ให้มีทั้งพลังหลักและพลังรองได้แก่ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก สอง เจ็ด สอง และเลขลึกคือ สาม ศูนย์ สอง สาม หก สอง จุดที่น่าสนใจคือการจัดชุด ศูนย์ สี่ หก สี่ หก สอง ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ให้โทนแตกต่าง ชี้ว่ามีการปรับค่าเพื่อกระตุ้นพลังซ้อน ส่วน สามศูนย์สอง และ สามหกสอง เป็นเลขลึกที่ไม่ได้โผล่บ่อย แต่เคยปรากฏในรอบต้นปีแบบพลังลับ นอกจากนี้ชุดรองอย่าง หกเก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด ก็ถือว่าอยู่ในค่าพลังเงียบที่น่าสะสม โดยรวมชุดนี้ถือว่าครบ ทั้งบนล่างและซ้อน จัดเป็นกระดาษพลังงานที่มีจังหวะน่าติดตาม ถ้าใครรอพลังแนวสเต็ปใหญ่พร้อมให้วางครบ แสนเฮงรอบนี้อาจจะเป็นคำตอบ ฝากกดติดตามช่องนำโชค TV แล้วมาเจอกันในคลิปชนเลขชุดใหญ่กันต่อครับ